รถตัก BOBCAT นะของ TCM นะเครื่อง KUBOTA ดีเซลสองสูบนะครับตัวนี้เดี๋ยว เอ่อ นี่นะฮะ บุ้งกี บุ้งกี กว้างคูณยาวคูณสูงนะคูณลึกเนี่ยนะ ก็ประมาณหกสิบห้าคูณร้อยสาม คูณห้าสิบเซน นะ ความยกสูงได้ยกสองร้อยสามสิบเซนนะครับ เดี๋ยวเราลองยกสูงดูดิ อ่า เร่งเครื่องหน่อย นี่ยกสูงได้สองร้อยสามสิบเซนนะครับ ข้างหนึ่ง อ่า นี่นะท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า เดี๋ยวลอง test ระบบนะครับ อ่า ไม่ ไม่ได้ข้างนู้น อ่าโอเคเอาลองวิ่งดู ลองวิ่งดูอ่าโอเคลองวิ่งดู เร่งเครื่องหน่อย นี่นะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ ถอยหลังมาถอยหลังมา เอ ท่านใดสนใจลองโทรมาสอบถามได้นะครับที่ Tractor Backhoe นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ถอยหลัง ระบบใช้งานได้ดีนะ พร้อมใช้งานคันนี้ นะครับ ระบบใช้งานได้หมดนะครับ โอเคพอ อ่าเบาเครื่องหน่อย เดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูหน่อย นี่นะเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสองสูบนะครับของคูโบต้านะตัวนี้ มาเดิมๆสวยๆจากนอกจากญี่ปุ่น ได้สนใจโทรไปสอบถามได้นะครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า อ่ะปิดฝาเลย เครื่องระบบใช้งานได้ดีมาก นะ อ่าโอเคนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องจักรอีกหลากหลายนะมีหลายตัวหลายคันนะครับเนี่ย อ่าอันนี้สภาพสวยนะครับ มีหลายคัน นะโทรไปสอบถามกันได้ครับโอเคครับ